จอ Dual Mode Mini LED มาให้ลองกันแล้วครับกับ MSI MPG สองเจ็ดสี่ URDFW E สิบหก M จาก MSI นะครับ ซึ่งเป็นจอ Mini LED หรือ Mini LED ในสไตล์แบบ gaming ตัวแรกจาก MSI เลยก็ว่าได้ จุดเด่นของเจ้าจอตัวนี้คือความสว่างระดับพัน nit มี Local Dimming แบบจุกๆ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง โซน เรียกว่าสีสันดำเป็นดำนะครับ ท้าชนจอ โอ แอล อี ดี ได้สบายๆ และที่สำคัญนั้น ในฝั่งของตัวจอเองมี สอง ความละเอียดแบบ Dual Mode มาให้เลย นั่นก็คือ สี่ เค หนึ่งร้อยหกสิบ เฮิรตซ์ในกรณีที่เราเน้นทำงานหรือเสพกราฟิกกับเกม Triple A และเล่นเกมในรูปแบบ e-sport นะครับ อย่าง Valorant Counter Strike สอง อะไรแบบนี้เป็นต้นได้ Full HD สามร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ที่สำคัญที่สุดเลย panel ภายในจอเป็น Rapid IPS ครับ โดยขนาดของตัวจอมาในขนาด ยี่สิบหกจุดห้า นิ้ว ปัดเศษขึ้นไปเป็น ยี่สิบเจ็ด นิ้วเนาะ ที่สำคัญดีไซน์ของจอตัวนี้หวือหวามากๆ เรียกว่าไม่ได้หวือหวาในแบบ gaming นะ แต่หวือหวาในแง่ของการจัดโต๊ะคอม ในความ modern ของตัวจอหวือหวาตั้งแต่นี่เลยฮะอะแดปเตอร์ ผมให้ดูตัวนี้ละกัน นี่คืออะแดปเตอร์ชาร์จไฟของเขา มีเป็นลักษณะ dot pixel ด้านในนะครับ เจาะรูเอาไว้และซ่อนเขียนว่า power <laughs> นี่คืออะแดปเตอร์นะ ขาวมาเลยเป็นอะแดปเตอร์แบบ สองร้อยหกสิบสี่ วัตต์ จอตัวนี้นอกเหนือจากที่มันสว่างในระดับ HDR หนึ่งพัน ได้แล้ว การกินไฟก็สูงเป็นเงาตามตัวมาด้วย แต่บอกได้เลยว่าคุณได้ฟีเจอร์เทคโนโลยีจัดเต็มจากจอตัวนี้ด้วยนะครับ ราคาของลูกพี่เขาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทเป็นราคากลาง รับประกันแบบ On-Site Service สาม ปีเต็มจาก เอ็ม เอส ไอ นะครับ ภาพที่ได้ออกมาอันนี้คือเกม Valorant ในรูปแบบ สี่ เค นะ ภาพถือว่าเอาจริงๆนะ สว่างตาแตกกันเลยทีเดียวเชียว เปิด HDR หนึ่งพัน ครั้งแรกที่ผมเปิดฟีเจอร์นี้เหมือนโดนระเบิดแฟลชนะภายในเกมฮะ โอ้โห วิ่งวับกันเลยทีเดียว จ้าเหมือนทีวีที่บ้านเลยนะครับ แต่ถ้าใครมองว่ามันสว่างเกินไป กลัวในเรื่องของการถนอมสายตาอะไรต่างๆ เขาจะมีฟังก์ชันอย่าง HDR สี่ร้อย มาให้ด้วย แล้วก็ในเรื่องของขอบเขตสีจอตัวนี้ถือว่าเด่นมากนะครับ เป็น DCI-P สาม เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ Adobe RGB ร้อยเปอร์เซ็นต์ และความแม่นยำของสี Delta E น้อยกว่า สอง ด้วยนะ ขอบจอถือว่าบางบางมาในสไตล์แบบ frameless นะครับ ในฝั่งของ สาม ขอบทั้งซ้าย ทั้งข้างบนและฝั่งด้านขวาดังนั้นไม่ขัดตาแน่นอนในการใช้งาน ฝั่งของด้านล่างนะครับ ก็จะมีขอบมาตรงนี้สีดำ แล้วก็จะมีโลโก้ เอ็ม เอส ไอ นะครับ ตรงนี้ก็ดูดีนะครับ ดูไม่สะดุดตาดูไม่โดดเด่นเวอร์วังจนเกินไป เวลาใช้งานมันก็จะอยู่ในพื้นฐานในการใช้งานที่ดูแบบ modern minimal นะครับ ส่วนด้านล่างก็จะมีตัวจอยสติ๊กอยู่ด้านนี้นะฮะตรงไฟที่แสดงผลออกมาตรงนี้นี่แหละ สามารถปรับเปลี่ยนโหมดการแสดงผลของจอได้โดยง่าย โดยผ่านจอยสติ๊กด้านล่างตรงนี้นะครับ และตัวจอเองมาพร้อมความสามารถไม่ว่าจะเป็นก้ม ไม่ว่าจะเป็นเงย ไม่ว่าจะเป็นบิดซ้าย บิดขวา แหงนหน้า ก้มหน้า แล้วก็หมุน pivot ได้ อ่านชงอ่านแชทได้สบายๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวจอก็จะมีฟิล์มนะครับ เป็นกันสะท้อนมาไว้ระดับหนึ่งนะสำหรับตัวจอแต่เนี่ยพอมันรับแสงตรงๆแบบนี้เห็นความสะท้อนใช่ไหมแต่เราก็สามารถปรับองศาหลบได้โดยง่ายเลยสำหรับตัวจอตัวนี้นะครับ นอกเหนือจากนี้เองขาตั้งของตัวจอบริเวณด้านล่างมาในสไตล์แบบมินิมอลแต่ ฟังเสียงดูดิฮะ เหล็กทั้งชิ้นแล้วก็ขา ตรงกลางตรงนี้นะครับ เป็นลักษณะคล้ายๆกับ Interior Design นะ เป็นตัวไม้นะครับที่เหมือนประดับภายในบ้านพร้อมกับ MPG ระบุไว้ตรงนี้ก็คือ เอ็ม เอส ไอ Performance Gaming ซึ่งเป็นสโลแกนของรุ่นย่อยของเขานั่นเองนะครับ ส่วนดีไซน์ด้านข้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ ตัวดีไซน์ด้านข้างก็ถือว่าตัวจอก็ตามมาตรฐานของ Panel ไอ พี เอส ละกัน ก็มีความหนาสักหน่อย แต่สีสันคือ โห สีสันดีมากอะ่ะ เป็นจอที่ ดีไซน์ modern แบบจริงใจมาก คือสวยมากจริงๆ โหดีไซน์นี่คือตัวไฟ Mystic Light ด้านหลัง ซึ่งสามารถปรับแต่งได้ด้วยนะครับ ผ่านตัวปรับของ Windows ก็ได้ แต่ถ้าตัวปรับของ Windows นั้น คุณก็จะต้องใช้ Windows ที่ Activate เรียบร้อยแล้วนะ ถึงจะปรับผ่านตัว Windows ได้ แล้วก็สามารถปรับผ่านซอฟต์แวร์ของ เอ็ม เอส ไอ เองได้ sync ไฟต่างๆ ได้ สีสันของตัวจอถ้าให้ผมนึกถึงยี่ห้อหนึ่งนะฮะ ผมจะนึกถึงยี่ห้อที่มาจากต่างดาวมันจะมีกลิ่นอายบางส่วนที่มันมีความละม้ายคล้ายนิดนึง แต่ต้องบอกว่ามันก็มีความเป็นเอกลักษณ์ของเขาเองอยู่นะฮะสำหรับเจ้าตัวจอตัวนี้ไฟสวยมาก ข้างหลังสวยมาก แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นตัวขาตั้งของตัวจอออกแบบมาได้ล้ำสมัยจริงๆ ต้องยอมรับเลย มีโลโก้มังกรอยู่ด้านหลัง มีรูร้อยสายไฟอยู่บริเวณด้านนี้ ซึ่งสามารถสอดสายที่ก็มีมาให้ได้ทุกเส้นนะครับ เวลาที่เราจะปรับสูงปรับต่ำก็ไม่มีปัญหาเลย แล้วก็ตัว ขาตั้งเนี่ย ข้างหลังจะไม่มีอะไรยื่นออกมาทำให้เวลาที่เราวางอยู่บนโต๊ะนะครับ มันก็ไม่ระเกะระกะดันสุดขอบได้ หมายความว่าดันสุดขอบไปชนกำแพงได้แบบไม่มีปัญหาเลยนะครับ ขาตั้งก็ถือว่าแข็งแรงทนทานใช้ได้ แล้วก็พอร์ตเชื่อมต่อบริเวณด้านใน มีกันมาแบบครบๆ ไม่ว่าจะเป็น Display Port นะครับ Display Port ก็จะเป็นพอร์ตหลักนะสำหรับการเชื่อมต่อจอนะครับ ถ้าจะใช้ความสามารถ สี่ เค หนึ่งร้อยหกสิบ เฮิรตซ์ก็จะต้องใช้ Display Port ตัวนี้ เช่นกันกับ Full HD สามร้อยหกสิบ เฮิรตซ์ก็แนะนำต่อผ่าน Display Port ตัวนี้ด้วย รวมถึงฟังก์ชันอย่าง Adaptive Sync G-Sync Compatible FreeSync ต่างๆ ก็ต้องใช้เส้นนี้นะครับ แต่กรณีที่เราเสียบต่อผ่านคอนโซลนะครับ เช่น PlayStation หรือในกลุ่มของ Nintendo Switch เนี่ย ก็แนะนำต่อผ่าน เอช ดี เอ็ม ไอ ได้ จะอยู่ที่ สี่ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ วี อาร์ อาร์ นั่นเองนะ แล้วก็อีกหนึ่งส่วนที่ส่วนตัวผมว่าเป็นประโยชน์มากเลยคือซอฟต์แวร์นะครับ Gaming Intelligence หรือที่เขาเปลี่ยนชื่อมาจากตัว Gaming โอ เอส ดี ของ เอ็ม เอส ไอ นั่นเอง ถือว่าคุมได้ง่ายเลย ส่วนการปรับโหมดนะฮะ เวลาที่เราอยากจะปรับโหมดใช้งานเนี่ยให้เป็น Dual Mode เราแค่กดปุ่ม ไปทางด้านซ้าย สามารถเลือกได้เลยว่าจะเป็นโหมด สี่ เค ก็จะเป็น Off ถ้าเป็นโหมด Full เอช ดี นะครับ ปัดไปทางด้านขวากดตรงกลางหนึ่งทีเขาจะสวิชให้เป็นโหมดแบบ Full เอช ดี สามร้อยหกสิบ ได้เลยสำหรับกรณีที่คนอยากใช้เล่นเกมอ่ะสวิชมาแล้วเรียบร้อยนี่ เอ็ม เอส ไอ Dual Mode Active ขึ้นมาแบบเมื่อกี้อ่ะให้ดูใหม่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็น Full เอช ดี สามร้อยยี่สิบ อยู่ใช่ไหมเดี๋ยวเราจะสลับโหมด อันนี้ปิดนะ ถ้าปิดปุ๊บจะเป็น สี่ เค หนึ่งร้อยหกสิบ เดี๋ยวดูกัน กดตรงกลางหนึ่งที อือหือ มาอย่างรวดเร็วฉับไวแล้วก็control ง่ายดังใจเลยฮะ นี่ อ่ะ ตรงนี้ก็จะมีเป็น สี่ เค หนึ่งร้อยหกสิบ มาเรียบร้อย แต่เกมก็อาจจะมีเอ๋อบ้างแล้วแต่เกมนะครับ ตอนปรับมาเป็น สี่ เค เป็น Full เอช ดี ไม่มีปัญหา แต่พอย้อนกลับมาเราก็ต้องเข้ามาเกมแล้วก็ขยายหน้าจอสักนิดหนึ่งนะ อันนี้ก็สามารถแก้กันได้ง่ายๆเลย เดี๋ยวลองใช้คีย์บอร์ดมาแก้ดูสิ อ่าเนี่ยมาแล้วนะเต็มจอแล้วนะครับ แค่ เข้ามาในเกมก็เต็มจอให้เลยก็ถือว่าสะดวกเนาะสำหรับคนที่อยากจะเล่นทั้งในรูปแบบ สี่ เค แบบเก็บรายละเอียดของเกม เก็บรายละเอียดของภาพ แต่ถ้าอยากเล่นแบบ shooting ลื่นๆ ไหลๆ Full เอช ดี สามร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ก็เทพจริง ปรับง่ายจริงๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการทดสอบในการเล่นเกมกันกับ Valorant แล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวเราให้ดูเรื่องของไทม์ไลน์ในโปรแกรมอย่างพวก Premiere แล้วกันเนาะรวมไปถึงเดี๋ยวมาดู โอ เอส ดี กันทั้ง โอ เอส ดี จากตัวจอด้านนี้นะครับที่เป็นตัวจอยสติ๊กแล้วก็ โอ เอส ดี จากตัวซอฟต์แวร์ Gaming Intelligence แล้วกัน เดี๋ยวตามไปดูกันต่อเลย มาเล่น Valorant กันในรูปแบบ Full เอช ดี สามร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์กันนะครับ เรื่องของภาพก็อืม คมชัดความลื่นไหลนี่ แจ่มจริงๆ ยิงไม่เข้าเพราะไกลไปหน่อย <laughs> แต่สีสันของภาพคือสุดจริงๆ อันนี้ผมเปิดเป็น เอช ดี อาร์ พันเอาไว้นะครับ แล้วก็ตั้ง Dual Mode เป็น Full เอช ดี สามร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์คือมันลื่นจริงๆเนี่ยขยับซ้ายขยับขวาให้ดูไม่เห็น tearing อะไรเลยนะ แต่จริงๆกล้องมันจับได้ที่ประมาณ หกสิบ เฟรมนั่นแหละ แต่ก็ต้องบอกว่าประสบการณ์ที่ผมมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังคือแม่ง ลื่นจัดๆเลยอะลื่นจัดๆลื่นแจ่มๆกันเลย แขนโผล่แขนโผล่ <laughs> เดี๋ยวลองเล่นให้ดูนะครับว่าเป็นอย่างไรแต่เสียดายไม่ได้มีลำโพงในตัวจอนะครับ ก็ต้องซูมๆเอา ในเรื่องของ เอคู่ต่อสู้นะต้องสุ่มๆเอาหน่อยว่าอยู่ตรงไหนยังไงนะครับนี่ <laughs> ก็เลยจะยิงไม่โดนแต่ให้ดูภาพแล้วกันว่าสวยมากจริงๆนะฮะ นี่เก็บไปได้หนึ่งตัวแล้ว อ่ะแล้วเดี๋ยวเราจะมาปรับโหมดกันนะครับ ให้เป็น สี่ เค หนึ่งร้อยหกสิบ แบบสดๆ เรียลไทม์ตรงนี้เลย ดูซิว่าจะเป็นอย่างไร เฮ้ยเมื่อกี้เห็นตัวละครตัวหนึ่ง วิ่งผ่านหน้าไป ก็ใช้เวลาปรับสักนิดหนึ่งประมาณสัก ห้า วินะครับ แล้วก็ตอนนี้ภาพก็ปรับมาเป็น สี่ เค หนึ่งร้อยหกสิบ เฮิรตซ์เรียบร้อยแล้ว สิ่งที่สังเกตได้ชัดมากๆเลยคือ ภาพในเกมเนี่ยทั้งปืนเอ่ยทั้งขอบของกำแพงขอบของปืนนะครับ มันมีความเข้มมันมีความคมชัดมากกว่ารวมถึงแผ่นทงแผนที่ด้วย เห็นได้เลยว่าเนาะพอพิกเซลเยอะมันก็ ชัดขึ้นคมขึ้นนะครับ แต่สิ่งที่ต้องแลกกลับมาก็คือความลื่นไหลมันลดลง ถ้าในมุมมองแบบนี้ที่เป็น สี่ เค ผมมองว่าเอาไปเล่นเกมที่เน้นในเรื่องของกราฟิกจะยิ่งดี แต่คุณก็ต้องใช้ตัวการ์ดจอที่โหดหน่อยเช่น อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti ห้าศูนย์แปดศูนย์ ขึ้นไป แต่ถ้าเป็นสายแบบพวก e-sport นะใช้พวกการ์ดจอพวก ห้าศูนย์หกศูนย์ หรือ สี่ศูนย์หกศูนย์ Full HD สามร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ก็เพียงพอกันแล้วแหละนะ นี่คือการทดสอบเกมทั้ง สอง โหมดให้ดูกัน เดี๋ยวเราจะ compare ดูกันด้วยนะครับ หนึ่ง เค กับ สี่ เค ภาพจะแตกต่างกันแค่ไหนอย่างไร อันนี้เรามาลองในโหมด สี่ เค ดูกันบ้างนะครับ ซึ่งเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ เฮิรตซ์และ นี่คือตัวไทม์ไลน์ต่างๆ ของตัวโปรแกรมอย่าง Premiere Pro สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็จะเห็นว่าใช้งานกันได้แบบเต็มที่เลยสำหรับการทำงานสีสันของภาพที่แสดงผลออกมาผ่านจอ mini LED ตัวนี้ที่เป็น Dual Mode เนาะ สีสันต่างๆก็คม ชัดสวยงาม อันนี้ตั้งค่าแบบ Full ไว้เลยแล้วกัน นี่ พีวง preview ต่างๆ ให้ดูคือสวยมาก แล้วก็ใช้งานกันได้แบบสะดวกเลย ไม่ใช่แค่เล่นเกมอย่างเดียวที่เราโชว์ไป การทำงานก็ดีด้วยครับกับจอตัวนี้ มาดู on screen display กันนะครับ อันนี้แจ่มมากเพราะว่า on screen display ของ MSI MPG สองเจ็ดสี่ URDFW E สิบหก M มีภาษาไทยแล้วเข้ามาก็จะเจอกับด้านนี้เป็นเรื่องของความละเอียดและ refresh rate โหมดต่างๆที่ตั้งค่า HDR Adaptive Sync นะครับ หัวข้อแรก Gaming Intelligence เจอกับ เค วี เอ็ม มี Smart Crosshair มีขอบเขต Optic มี Dual Mode ที่นี่เปิดเอาไว้ ถัดมาก็เป็น Gaming นะครับ โหมดเกมที่เราเลือกสีสันได้นะ ว่าจะใช้โหมดแบบไหน มี โหมดกลางคืน เอ ไอ Vision เวลาตอบสนอง เอ็ม พี อาร์ ที อัตรา Refresh Rate นาฬิกาปลุก และอื่นๆ อีกเพียบ มี Adaptive Sync ตั้งค่าได้ ดี เอส ซี ก็ตั้งค่าได้ โหมดมืออาชีพนะครับ ก็ตั้งค่าเรื่องของสีสันต่างๆ กันได้ เรื่องของภาพก็มาตั้งค่าแบบ manual ได้ แต่ต้องปิด HDR ก่อน รวมถึงก็จะมีเทคโนโลยี Local Dimming นะครับ ตรงนี้ก็มาปรับกันได้ Display HDR มีให้เลือก สี่ร้อย nit กับ พัน nit Local Dimming ก็มีเลเวลให้เลือกนะครับ ส่วนสัญญาณภาพขาเข้าก็จะมี HDMI DisplayPort Type C มี Picture in Picture Picture by Picture แล้วก็ปุ่มเป็นปุ่มลูกศรหรือปุ่มตัว Control นั่นเองนะครับ แล้วก็การตั้งค่าภาพรวมเช่นภาษา ความโปร่งใส Time Out อาร์ จี บี โหมดเปิดปิดนะครับ มีโหมดข้อมูล HDMI CEC พี ดี Charge นะ Reset ตั้งได้ นี่คือตัว โอ เอส ดี ผ่านปุ่ม Joystick เดี๋ยวเราไปดูผ่านตัว Windows กันครับ ตัวนี้เป็นซอฟต์แวร์ Gaming Intelligence นะครับ ซึ่งมากับตัวจอแต่คุณต้องเสียบสาย ยู เอส บี Type B to Type A เข้าเครื่องก่อน แล้วก็ลงซอฟต์แวร์นะครับ ผมจะแปะลิงก์ซอฟต์แวร์เอาไว้ใต้ description แล้วกัน สามารถตั้งอะไรได้บ้าง มี Standard Mode มี เอ ไอ Menu มี Split Window มี Tools นะครับ Standard Mode ก็จะตั้งค่าทั่วไปภายในตัวจอเนาะตั้งโปรฟงโปรไฟล์ต่างๆ Import Profile มาได้นะครับ ก็จะมีโปรไฟล์ template นะฮะที่มีมาให้ก็คือ Premium Color User เอฟ พี เอส Racing อาร์ ที เอส อาร์ พี จี Anti Blue Movie Office sRGB Adobe RGB Display พี สาม นะฮะ Eco Mode แล้วก็มีเป้าเล็ง มี scope ต่างๆ รวมถึงมีการปรับตั้งค่าของมอนิเตอร์แบบแยกส่วนกันได้เลยตรงนี้นะครับ ตั้งค่าเหมือนกับ On Screen Display เมื่อกี้ได้เลย Picture in Picture Picture by Picture Refresh Rate Alarm Clock ได้หมดนะครับ แล้วก็จะมีฟังก์ชัน เอ ไอ เสริมเข้ามาโหมดต่างๆ ที่เราสามารถเลือกได้ตรงนี้เลย แล้วก็เข้าสู่ด้านในก็จะมีเป็น เอ ไอ Navigator มาให้ที่เราสามารถปรับได้เป้าลงเป้าเล็ง Dual Mode Optic Scope มีมอนิเตอร์ด้านในที่เซตตั้งค่าได้เหมือนกับ On Screen Display เลย เช่น Type C พี ดี Charge ดี เอส ซี Adaptive Sync ตั้งค่าความสว่าง HDR Screen Size Ratio ก็ได้นะครับ Response Time นะฮะ Location ของ Refresh Rate ก็เลือกได้ ปลดให้มันโชว์ เอฟ พี เอส ก็ได้ ปิดก็ได้ พร้อมกับนี่มีโหมดต่างๆ ให้เรา config ได้หมดเลยนะครับ มีโหมด เอ ไอ นะครับที่เซตเป็นโปรไฟล์ได้ตั้งค่าได้คล้ายๆกันเลย แล้วก็เอาไปแชร์ให้เพื่อนใช้งานกันได้ด้วย หรือเราเอาไปใส่ในอีกเครื่องหนึ่งเวลาไปแข่งเกมแล้วเขาใช้จอตัวนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ปรับได้หลากหลายเลยเนี่ย มี tools ต่างๆ ที่เสริมเพิ่มเติมเข้ามาด้วย มี Split Window นะครับ เป็นการ split หน้าจอที่เราตั้งค่าได้ หลักๆก็ถือว่าควบคุมได้ค่อนข้างง่ายนะครับ แต่จากที่ผมใช้มาก็จะมีเออบ้างบางครั้งนานๆทีนะ ก็ให้เขาพัฒนากันต่อไป แต่ถือว่ามาถูกทางกันแล้วครับสำหรับตัวซอฟต์แวร์ Gaming Intelligence นะ
ไปดูความลื่นไหลกันนะครับของ โหมดในรูปแบบ สี่ เค หนึ่งร้อยหกสิบ เอฟ พี เอส เทียบกับ สี่สิบ เอฟ พี เอส และ แปดสิบ เอฟ พี เอส ก็จะสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนเลยแหละว่าพอ frame rate per second เยอะกว่านะครับ ตัวเฟรมเยอะกว่าเนี่ย มันก็จะทำภาพได้ smooth มากกว่า รวมไปถึงเรื่องของความคมชัดโดยผมใช้กล้อง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมในการจับภาพก็จะเห็นความแตกต่างชัดเจนเลย โดยเฉพาะกับในรูปแบบ Full เอช ดี เนี่ย สามร้อยยี่สิบ เฟรมนะ เทียบกันกับ หนึ่งร้อยหกสิบ แปดสิบ สี่สิบ เนี่ย ก็จะเห็นถึงความ smooth นะ แล้วก็เรื่องของภาพนะครับที่เนียนกว่าอย่างชัดเจนถึงแม้ไอวิดีโอที่ผมถ่ายออกมาเนี่ยนะฮะตัดออกมาเนี่ยมันอาจจะยังไม่เหมือนกับที่ได้เห็นด้วยตานะ แต่บอกได้เลยว่าใช้โปรแกรมนี้วัดผลได้อย่างชัดเจนก็อย่างที่ทุกคนเห็นกันเลยครับ อยากจะให้ไปลองด้วยตานะ จะยิ่งเห็นความชัดเจนยิ่งขึ้นไปอีกครับ
นี่แหละฮะคือจอ เอ็ม เอส ไอ ในรุ่น MPG สองเจ็ดสี่ URDFW E สิบหก M เป็นจอ mini LED Dual Mode ที่ครบครันทั้งฟีเจอร์ ครบครันทั้งความละเอียดภาพ Dual Mode ก็คือ สี่ เค หนึ่งร้อยหกสิบ เฮิร์ตซ์ และ Full เอช ดี สามร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ มาในจอตัวเดียว Panel เป็น Rapid ไอ พี เอส มีเทคโนโลยี Local Dimming มาแบบจุกๆ และที่สำคัญที่ผมถืออยู่ตรงนี้คือสายครับ เอ๊ะ หลายๆคนคงงงมันคือสายอะไร ทำไมผมถึงต้องเอามาให้ดู สายตัวนี้คือสาย Type C ที่ bundle มาให้ภายในตัวจอ นั่นก็หมายความว่าจอตัวนี้รองรับ พี ดี Charge เก้าสิบแปด วัตต์ และต่อ Display Port ผ่านตัว Type C มาที่อุปกรณ์พวกโน้ตบุ๊ก หรือมาที่อุปกรณ์พวกแท็บเล็ตสมาร์ทโฟนต่างๆกันได้ มีสายเส้นเดียวจบเลยสำหรับคนที่ต้องการต่อในกลุ่มอุปกรณ์พกพานะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขายังมีฟังก์ชันอย่าง เค วี เอ็ม Switch มาให้อีกด้วย โอ้โห ฟังก์ชันพี่แกจุกมาก นอกเหนือจากตัว panel แล้วนะ อย่างสายเนี่ยอ่ะ พี ดี เก้าสิบแปด วัตต์ Display Port เค วี เอ็ม เอช ดี เอ็ม ไอ Display ที่เป็น Display ไซส์ใหญ่ก็มีมานะครับ รับประกันสินค้าก็คือ สาม ปีเต็มเลย เรียกว่าครบครันและคุ้มค่าจริงๆ ถึงแม้ราคามันจะดูสูงนะ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทก็ตามที แต่สิ่งที่คุณได้กลับมาคือคุณใช้ได้ยาวๆ คุณต่อได้หลายอุปกรณ์และที่สำคัญดีไซน์ลูกพี่แกโดดเด่นมาก ฝาหลังนี่คือล้ำแบบไม่เยอะอ่ะดู modern ดูทันสมัยดูแบบไซไฟดี แต่ไซไฟแบบเรียบร้อยเรียบร้อยหน่อยนะ ดูเท่ๆดีนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ มันก็ยังมีตัวเทียบอีกหนึ่งตัวก็คือจอแบบ โอ แอล อี ดี ใช่ไหมของทาง เอ็ม เอส ไอ ก็จะมีตัว ยี่สิบเจ็ด นิ้ว ซึ่งถ้าถามผมนะครับ จากประสบการณ์ที่ใช้ โอ แอล อี ดี มาประมาณ สามสี่ รุ่น มาเทียบกับ Mini แอล อี ดี ถามว่ามันแยกออกไหมนะ บอกตรงๆ แยกออกนะครับ ส่วนตัวผมยังมองว่าภาพ โอ แอล อี ดี ทำได้ดีกว่า เรื่องของมิติเรื่องของความอิ่มเรื่องของความเข้มข้นของสีดำนะครับ แต่ Mini แอล อี ดี ตัวนี้คือสิ่งที่มันเหนือกว่า โอ แอล อี ดี ตรงไหนรู้ไหมตรงที่มันมีโหมดแบบ Dual Mode ตรงที่มันมาพร้อมการเชื่อมต่อแบบครบครันที่จอ โอ แอล อี ดี หลาย ๆ ตัวทำไม่ได้ และราคาครับ ราคามันแทบจะขี่คอกันเลย ก็แล้วแต่เพื่อนๆแล้วกัน ถ้ามองว่าอยากได้จอที่ครอบคลุมทุกอย่างนะครับ สีอาจจะเป็นรองแค่นิดเดียว แต่ได้ฟังก์ชันทุกอย่างที่ครบกว่า เจ้า mini LED ตัวนี้คือคำตอบที่ดี แต่ถ้าเพื่อนๆใช้ที่ resolution เดียวก็คือพวก สอง เค สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์แบบนี้ และอยากจะได้สีที่ดีที่สุด OLED คือคำตอบนะครับ ก็ลองไปลองตัวจริงดูก่อนก็ได้ และเดี๋ยวผมจะมีคลิปเทียบให้ดูกันแล้วกันในอนาคตนะครับ เอา mini LED มาเทียบกับในฝั่งของจอ OLED ดูแล้วกันนะ ว่าจะแตกต่างกันมากแค่ไหนนะครับ ใครที่สนใจไปลองสัมผัสตัวจริงดูก่อนอย่าเพิ่งเชื่อผมนะ ไปลองด้วยตาตัวเองคุณจะพอเห็นภาพแหละว่ามันแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่ถ้าคุณอยากจัดก็แปะลิงก์ไว้ด้านล่างกันแล้วนะครับ มีแปะตะกร้าเอาไว้ ปักตะกร้าเอาไว้เรียบร้อยสำหรับจอตัวนี้จาก เอ็ม เอส ไอ Mini แอล อี ดี Dual Mode ในตัว เอ็ม เอส ไอ MPG สองเจ็ดสี่ URDFW E สิบหก เอ็ม ที่ผมเหลือบไปดูที่ผมไม่ได้ดูจอนะ ผมดูสคริปต์เพราะจอชื่อยาวๆนะครับอ่ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันได้ใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ